ณตอนนี้ผมสามารถพูดได้ว่า ตั๊กแตนผมเนี่ย โหดที่สุดในเซิร์ฟนะฮะทุกคน เพราะว่า ตั๊กแตนคามาวาคิริผมเนี่ยได้ทำการขึ้น 4 ดาวนะฮะทุกคนนี่โอ้โห โอ้โหไม่ ใครมันจะไปปั้นวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ ผมเสียทรัพยากรปีศาจมากฮะแต่ว่า เพื่อคอนเทนต์ผมปั้นได้จากนั้นก็ไปดูอุปกรณ์เนาะที่ผมใส่ให้ฮะคามาวาคิริเนี่ยผมใส่ให้เป็นชุดเดย์นะฮะทุกคน เมื่อโจมตีเป้าหมายหลักที่ติดเอฟเฟกต์ debuff นะฮะทุกคนจะมีโอกาส 50% ที่จะ Copy เอฟเฟกต์ให้กับศัตรูแนวเดียวกันฮะทุกคนถือว่าดีนะใช่ดีมากฮะงั้นเราก็ไปดูดีกว่าไปลุยกันดีกว่าฮะทุกคนเฮ้ยสตีฟโอเคฮะทุกคนงั้นเราก็มาสู้กับสตีฟเนาะไหนดูซิเขามีตัวอะไรบ้าง มีโกลเด้นบอลแล้วก็ด้วงแฮงทอมาเตอร์ฮะทัศมากิจังเนาะแล้วก็จ่าพระเดชแล้วก็นี่ฮะราชาใต้ดิน โอเคปะหวัดดีโอเคฮะปะ มาผมจะเปิดตัวไล่อยู่แล้วคามาวาคิริผมเนี่ย speed เยอะโอเคฮะทุกคนจะตีใส่โกลเด้นบอลก่อนนะเพราะว่ามันติดบอกยี่แรงมาก กระบาพาซ่า เป็นไงทีเดียวตายฮะทุกคน damage เยอะมาก แล้วก็แทงหนักหน่วงใส่แทงท็อปไม่เอาดีกว่าฮะเดี๋ยวค่อยดีกว่า นี่เนี่ยตีธนาไปเนาะ ยิงธนาไปฮะ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยล้วนดีกว่าฮะตีธนาไปก่อนแล้วก็เข้าไปล้วนจากพระเดชฮะ กับดักเป็นไงครึ่งหลอดโอเคฮะรอบต่อไปตายแน่นอน ไม่มีหน้ากากแบบนี้ก็สบายผมนี่โอเคฮะเราไข่เติมมาเนาะ เอ้ยลงหาย5ติดกับสตัน ด้วงต่อยมาฮะโอเคเขาไม่มีนี่เนาะเพราะว่าเขาทำให้ผมตีบอลยี่ไม่ได้ แบบนี้ก็ถือว่าสบายฮะ ตาดินฮิโร่มาแล้วโอ้โห ถ้าผมโดนไปคอมโบนี่ถือว่าผมมีโอกาสแพ้ได้ฮะ นี่แล้วกาบาพาซ่า เป็นไงโอ้โหแล้วก็ ตีมาไปฮะ เราฟันมาโอเคไม่เป็นไรฮะ ก็ฮิวเนาะฮิวดรจีนะฮะดับแปลงยิงก่อน โดนไล่ตีมาแล้วก็นี่ตีมาไป <laughs> แล้วล่อลาก่อนนะจากพระเด็ก นี่กับดักพัฒนาการเอ้ยไม่ตายเหรอ โหแย่แล้ว แย่แน่นอนฮะแย่แน่นอน อย่างน้อยก็มี มนุษย์คนนี่มาฮะมาแทงเนาะโอเคถือว่ายังดีอยู่ โอ้มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ด้วงเขาหนามากฮะโอเคมาเลย ถือว่าแรงอยู่เนี่ย4 ล้าน โอ้โหแถวโอ้แนวนอน โอเคฮะทุกคนยังสบายอยู่เนาะ โอเคดรจีน่าส่งนี่มาโอเคดีมากแล้วก็นี่ฮะกระบะหาซ่า เป็นไงด้วงเจ็บปะสิ <laughs> โดนสะท้อน ตีฮาไปฮะ โอเคเราได้ตีมาเนาะจากนั้นก็จากพระเดชลาก่อนนะ เป็นไงล่ะตายทีต่อไปก็คือผมนี่แหละตาย โอ้โหเขาดูดเลือดฮะแล้วก็ เรียบร้อยลาก่อนนะ รอก่อนนะ เหลือ2ตัว โอเคแล้วตีมาโอเคฮะตาแต่ยังรอดเนาะ จากนั้นก็ โอเคแบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะสะท้อนตายป่ะ ไม่ตายหรอกมั้งน่าจะไม่ตายหรอก แล้วเป็นไง ตายตายตายหมดเรียบร้อยเป็นไง <laughs> โอเคฮะทุกคน งั้นวันนี้ก็ <laughs> รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะทุกคน เพราะว่าผมต้องไปรีอยู่แล้วใช่เสียดาย ไว้ผมปั้นขึ้น5ดาวแล้วผมค่อยรีแล้วกันงั้นวันนี้ก็มีไปฮะขอบคุณที่รับชมนะฮะ